สวัสดีค่ะผิงนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Skin Glow ค่ะ ผิงก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าปกติเนี่ยผิงก็เป็นคนที่มีปัญหาผิวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำรอยแดงจากสิวฝ้าเนี่ยก็เริ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ผิงท้องเนี่ยก็ผิวแห้งแล้วก็โทรมมาก ใช้อะไรก็เอาไม่อยู่นะคะ คือลองมาหมดแล้วที่เขาว่าดีเนี่ยยังไม่มีอะไรตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นคนแพ้ง่ายด้วยค่ะ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผิงเนี่ยทำแบรนด์ตัวเองขึ้นมาที่ชื่อว่า Skin Glow นะคะ โดยที่ผิงก็ได้พัฒนาสินค้าร่วมกับพี่ R&D ที่มีประสบการณ์ทำงานกับแบรนด์ดังระดับโลกเลย โจทย์ก็คือต้องการผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยกู้ แล้วก็งัดผิวขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแพงแค่ไหนไม่ว่าขอให้เห็นผลจริง แล้วก็สารเคมีน้อยที่สุดให้ชัวร์ว่าใช้แล้วไม่แพ้นะคะ ก็เลยได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ Skin Glow Serum Shot ค่ะ ที่มีส่วนผสมที่อัดแน่นเข้ามาเข้มข้นมาก มี White Cell Complex นะคะ ที่ประกอบด้วยสารที่ช่วยเรื่อง whitening เนี่ยประมาณ 7 ชนิดด้วยกันนะคะ เข้มข้น 10%เลย มันจะทำงานเสริมประสิทธิภาพกัน แล้วก็ช่วยทั้งกระบวนการเม็ดสีเมลานินนะคะ ให้ยับยั้งแล้วก็อ่อนลงทำให้จุดด่างดำลดลง แล้วก็ฝ้ากระก็จางลงด้วย แล้วก็ผิวกระจ่างใสค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารเด็ดนะคะ ก็คือสาหร่ายลามินาเรีย ซึ่งแอบกระซิบเลยว่าปกติสาหร่ายตัวเนี้ยจะมีอยู่แค่ในแบรนด์ดังพวกกระปุกละหมื่นเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันหายากมากๆค่ะ สาหร่ายเนี้ยก็มาอยู่ในเซรั่ม Skin Glow ขวดนี้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีสารที่ช่วยเรื่องอื่นๆนะคะ เช่นไฮยาลูรอนที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น อาร์ทิโชกนะคะ ที่ช่วยเรื่องรูขุมขน หรือว่าพวกสารสกัดจากถั่งเช่าต่างๆ ที่ช่วยเรื่อง anti pollution แล้วก็ช่วยเสริมให้ผิวแข็งแรงนะคะ ซึ่งผิงได้ลองใช้กับตัวแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆค่ะ คือจุดด่างดำเนี่ยลดลงไปเลยนะคะ ลูบผิวแล้วก็รู้สึกว่าผิวเนียนขึ้น พวกฝ้าเนี่ยก็ดูจางลงด้วย ผิวดูชุ่มชื้น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ หน้าตาดูสดใส glow ค่ะ ผิงก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ ผิวดีง่ายๆ ทุกคนมีได้ค่ะ ขอให้ลองเปิดใจใช้ Skin Glow นะคะ